วิธีปฏิบัติในการกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี หรือขยายเวลาเบิกจ่ายเงินงบประมาณรายการที่เปลี่ยนแปลง กระทรวงการคลังได้กำหนดวิธีปฏิบัติในการเปลี่ยนแปลงรายการงบประมาณจากเดิมที่กระทรวงการคลังได้มีการอนุมัติการไว้เบิกเหลื่อมปี หรือขยายเวลาเบิกจ่ายไว้ หน่วยงานของรัฐที่มีความประสงค์จะเปลี่ยนแปลงรายการงบประมาณดังกล่าว หรือรายละเอียดรายการงบประมาณที่ได้รับการอนุมัติกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี หรือขยายเวลาเบิกจ่ายแตกต่างไปจากเดิม กระทรวงการคลังพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อให้การเบิกจ่ายเงินงบประมาณมีประสิทธิภาพและลดขั้นตอนในการปฏิบัติงาน ซึ่งจะส่งผลให้หน่วยงานของรัฐสามารถเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี หรือขยายเวลาเบิกจ่ายเงินงบประมาณรายการที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างถูกต้อง และใช้จ่ายเงินงบประมาณได้ทันภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดนั้น การอนุมัติให้หน่วยงานของรัฐกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี หรือขยายเวลาเบิกเงินงบประมาณรายการที่เปลี่ยนแปลงในกรณีได้ดังนี้ หนึ่ง การแก้ไขรายละเอียดอันเกิดจากการพิมพ์สะกดคำ คำซ้ำ เกิน หรือตกหล่น หรือใช้ถ้อยคำไม่ถูกต้องในรายการที่ได้รับอนุมัติให้กันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี หรือขยายเวลาเบิกจ่ายเงินงบประมาณ สอง การเปลี่ยนแปลงรายการที่ได้รับการอนุมัติให้กันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี หรือขยายเวลาเบิกจ่ายเงินงบประมาณจากรายการเดิมเป็นรายการใหม่ที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงบแล้วดังนี้ หนึ่ง รายการเงินชดเชยค่างานก่อสร้างตามสัญญาแบบปรับราคาได้หรือค่าเค สอง รายการที่ปรับลดเพิ่มปริมาณงานในโครงการภายใต้วัตถุประสงค์เดิมที่ได้รับอนุมัติให้กันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีหรือขยายเวลาเบิกจ่ายไว้แล้ว สาม รายการค่าสาธารณูปโภคค้างชำระที่หน่วยงานของรัฐได้รับใบแจ้งหนี้แล้ว สี่ รายการชดเชยงบประมาณที่พับไปที่หน่วยงานของรัฐได้รับใบแจ้งหนี้และคณะกรรมการตรวจรับพัสดุได้ตรวจสอบรับงานเรียบร้อยแล้ว ห้า รายการที่มีผลการปฏิบัติงานที่ดำเนินการเร็วกว่าแผนการปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณที่เป็นรายการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีที่หน่วยงานของรัฐได้รับใบแจ้งหนี้และคณะกรรมการตรวจรับพัสดุได้ตรวจรับงานเรียบร้อยแล้ว หก รายการสมทบเพื่อชดเชยอัตราแลกเปลี่ยนที่เพิ่มขึ้นที่หน่วยงานของรัฐได้รับใบแจ้งหนี้และคณะกรรมการตรวจรับพัสดุตรวจรับงานเรียบร้อยแล้ว เจ็ด รายการสมทบเพื่อชดเชยรายการที่หน่วยงานของรัฐมีภาระผูกพันในโครงการตามนโยบายของรัฐของปีงบประมาณปัจจุบันที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณไม่เพียงพอ แปด รายการใหม่ที่ต้องดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีแผนการใช้จ่ายงบประมาณให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่ได้รับการอนุมัติให้กันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีหรือขยายเวลาเบิกเงินงบประมาณ ทั้งนี้ขอให้หน่วยงานของรัฐตรวจสอบและรับรองวงเงินงบประมาณรายการเดิมว่ามีเพียงพอสำหรับการเปลี่ยนแปลงรายการเดิมเป็นรายการใหม่และให้เบิกจ่ายได้หลังจากที่กรมบัญชีกลางได้ดำเนินการในระบบ New จี เอฟ เอ็ม เอ เอส ไทยเป็นรายการใหม่แล้ว และให้หน่วยงานของรัฐส่งหนังสือภายในวันที่ สิบห้า กันยายนของทุกปีให้กับกรมบัญชีกลาง
สำหรับส่วนราชการใดมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่นได้เลยนะคะ